คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอันคิง นะครับนะเราก็มาอยู่เกมใหม่นะครับในค่ายของ pg นะเลยเป็นเกมใหม่อีกแล้วเกมแบบเกมใหม่เข้าแบบใหม่จริงๆนะครับเข้าเข้าบ่อยเข้าบ่อย <laughs> อันนี้ก่อนเกมใหม่มาอันนี้เกมใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็มีกลุ่มลัคกี้ไทม์นั่นเองนะครับก็จัดประมาณหกเอ่อประมาณห้าโมงห้าโมง ครึ่งนะครับหลังจากที่เล่น อัพไปนะครับ หนึ่งพัน รอบเสร็จนะครับก็มาต่อเลยนะครับเกมใหม่ในค่ายของ pg นะครับนะก็กลุ่มลัคกี้ไทม์ประมาณนี้เลยนะครับเป็นกลุ่มคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองเป็นกลุ่มพูดคุยนะนะใครได้ใครเสียเกมอะไรก็จะมาแชร์ในกลุ่มประมาณนี้เลยนะมาแบ่งปัน เทคนิคกันนั่นเองนะครับนะก็แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาทุกรอบบางรอบมันก็ได้บางรอบมันก็เสียนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะเข้ากลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้แล้วนะ ภาพมันอาจจะแบบติดๆหน่อยนะทุกว่าผมกำลัง render
อีกแล้ว ลุย
เกมแปะอยู่นะครับทุกคนนะ <laughs> อ่ะ มา มาดูว่าเป็นยังไงครับต้นไม้แห่งความมั่นคงนะครับโบนัส Y สัญลักษณ์เขย่าเหรอมีสองแบบว่ะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตัวแพงตึ๊ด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  สามตัว ตัวคูณสะสมรู้สึกว่าตัวคูณมันมาบวกกันอะ ซื้อฟรีได้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน สักเบ็ดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ งั้นเรามาลองสัก เบ็ดห้าไปสัก สามสิบหมื่นดูเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อกัน ต้นไม้แห่งความมั่นคง โอ้ คือ พี่พี่อาจจะเกมอัพแปะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามสิบหมุนแรกเนี่ยมันจะแบบมาให้ไหมนะทุกคนนะ แบบมาให้ลุ้นฟรีไหมเอออย่างน้อยไม่เข้าก็ น่าจะมาให้ลุ้นสักนิดนึงนะครับแบบ เฉียวๆอ่ามีให้ลุ้นว่ะ มีให้ลุ้นว่ะอีกตัวเดียว อืมมันไม่ลง นะเดี๋ยวเราเปิด เปิดโบดู อ้าวโฟฟรี เข้าฟรีแล้วเฮ้ย ให้เลือกเหรอหนึ่งให้กับสัญลักษณ์ทั้งหมดสาม จะให้รางวัลตึ๊ดๆให้สัญลักษณ์ทั้งหมด งงว่ะ อ่ะเดี๋ยวดูดู อ๋อมันมีแค่สามชีวิต เหรอ เอา เอา เท่าไหร่คูณสิบ ห้าคูณสิบแค่นี้ คูณรวม คูณสะสมคูณอะไรงง อ่ะเดี๋ยวผมว่าเราต้องซื้ออ่ะ อ๋อหรือว่าไอ้พวกคูณที่มันลงไม้อ่ะแล้วก็มาบวกกันแล้วก็มาคูณกับ แบตที่เราเล่นเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมลองซื้อนะเมื่อกี้มันเข้าฟรีนะเมื่อกี้มันเข้าฟรีให้นะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมาเป็นแบตสิบ โธ่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อก่อน อันนี้ได้เสียผมก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่า เรามาลองเรามาลองเกมนะครับ อ่ะ หนึ่งทั้งหมดในการหมุนโบนัสทุกครั้งเอองงอ่ะเดี๋ยวมาดู บวกเพิ่มไหม บวกเพิ่มอ่ะแล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อได้ตัวคูณมาเพิ่มแล้วก็บวกไปทีละเพิ่มทีละหนึ่งเหรอ เอาว้าวว่ะมีสามชีวิตเอง อ้าวโอเค ต้นไม้มั่งคั่งโอ้มันจะเพิ่มให้ตัวคูณในแต่ละตัวด้วยนะครับ เออเฮ้ยดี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 เป็นคูณคูณแบบคูณสะสม คูณบวกเพิ่มเก็บตัวคูณไหนง่ายๆนะ อ่ามา อ๋อหาว่ามันไหลมันก็จะ ชีวิตเราก็จะเพิ่มด้วยนะครับทุกคน โอ้โหไม่ลงว่ะ โอ้เป็นคูณแบบคูณเก็บตัวคูณนั่นเอง อ๋อทุกครั้งที่มันลงให้มันจะ reset หัวใจเราให้นะตามชีวิตเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มามาหน่อยได้ปะขอให้สักเต็มนะ <laughs> ใครเคยได้เต็มบ้างวะ โอ้ยมันเลยว่ะทุกคน แต่มาแต่ให้มาให้มาตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้โห นี่อยากได้นี้เพิ่มอ่ะ โอ้โหมันไม่ลงแล้วว่ะเฮ้ย ขอขอขอลงเพิ่มได้ไหมขอลงเพิ่มได้ไหม อ่าโอเคมัน reset ให้ไงเข้าใจป่ะคือเวลามันลงเพิ่มมันจะ reset ให้ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแต่ขอซองแดงเพิ่มได้ <laughs> ขอซองแดงเพิ่มได้ไหม อ่าให้ โอ้ยทุกคนสุดท้ายเลยว่ะชีวิตสุดท้าย โอ้โหไม่มีแล้วว่ะจบแล้วทุกคนได้เท่าไหร่ คูณ สองร้อยเก้าสิบสองคูณสิบ สองร้อยเก้าสิบสองคูณสิบนะครับ ได้มาสองพันเก้า สุด สองพันเก้าเฮ้ย อ๋อเป็นเก็บตัวคูณแบบเก็บ เพิ่มขึ้นมาส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ย มันก็จะไปแล้วก็หากว่ามันก็จะให้แบบตัว บวกเพิ่มมาครับทุกคนนะ ส่วนสีแดงซองสีแดงเนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นแบบเนี่ยตัวคูณเพิ่มตรงนี้นะครับจะขึ้นมาตรงนี้ส่วนหากเป็นซองสีเหลืองจะขึ้นไปด้านบน ได้อยู่นะงั้นเราเรามาลอง bet bet ยี่สิบดูอะ ไอ้เมื่อกี้ bet สิบอะ พันห้า มาเราไปลอง bet ยี่สิบดูนะครับ อีกสักไม้หนึ่งนะอีกสักไม้หนึ่ง นะครับก็ถือว่า เป็นกำไรเอากำไรมาเล่นนะครับ <laughs> อีกสักไม้หนึ่งนะครับทุกคนอีกสักไม้หนึ่ง เฮ้ย มันต้องให้ลุ้นซองเหลืองลงมาด้วยนะเฮ้ยไม่ลงว่ะเฮ้ย เฮ้ย ซองเหลืองต้องลงมาดิ โอ้โหมันไม่ลงว่ะ ตายตายแล้วแบบนี้ โอ้ยลมดีโคตรเกลือเลย ร้อยซื้อไปพันห้าได้มาร้อยหกสิบซื้อไปจบได้ห้าสิบได้มาสองพันหก เฮ้ยทำไมไม้นี้มันเกลือจังวะ เดี๋ยวลง เรื่องนี้ไป นะก็ถือว่ามาลองเกมใหม่แล้วก่อนเนาะเราไม่ได้อะไรเยอะ เดี๋ยวผมจะซื้ออีกไม้หนึ่งนะครับ เฮ้ยโอ้โหขาดตัวเดียว แต่แต่ปั่นนอกน่ะก็แบบผมรู้สึกว่ามันก็มีแบบมาให้ลุ้นอยู่นะ ไม่ได้แบบ หมุนเยอะเท่าไหร่นะทุกคนประมาณสามสิบหมุนเนี่ยอย่างน้อยมันก็แบบมีให้ลุ้นแล้วอ่ะเออก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ไปเก็บตัวคูณไอ้ต้นไม้มั่งคั่งเนี่ยโอ้โห ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งมา bet ยี่สิบ bet ยี่สิบเท่าไหร่ bet ยี่สิบพันห้าเหมือนกันรู้สึกว่า อ่าโอเคใช่พันห้านะเมื่อกี้ซื้อแล้วนี่หว่าลืม ไป มากดไม่ไป ถือว่าลองอีกไม้หนึ่งอะลองอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะเมื่อกี้แบบ มันแม่งกะโดนเยอะยับเลยวะ ติดใจไม้ที่สองไอ้ไม้เบ็ดสิบอะเมื่อกี้โอ้โหโคตรสุด ไป หวังว่ามันไม่เกลือนะ อืม เฮ้ย โอ้โห ไอ้ซองเหลืองซองแดงไม่มาเลย ไม่มาเลยว่ะรอบนี้ว่ะ เกลือว่ะ ร้อยหกสิบเฮ้ยทำไมซื้อเบ็ดยี่สิบมันเกลืออย่างนี้ ไปงั้นก็ ปั่นไป เฮ้ยซื้อฟรีแบบ เฮ้ยตอนแรก เหมือนจะดีนะ โอ้ ไม่มาเลยว่ะ เฮ้ย bet สิบมานะ แต่เปลี่ยน bet อื่นไม่มาเลยว่ะเฮ้ย bet สิบมาทุกคนนะ bet สิบมานะแต่ ไปเล่นอื่นไม่มา ทำไมวะ เฮ้ย อ่ะ หมดไปแล้ว ก็ให้หมดนะครับทุกคนอ่ะก็ ผมสรุปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ หากว่ามันมาให้นะ หากว่ามันมาให้นะก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะเก็บตัวคูณแบบเก็บตัวคูณสะสมมาทุกคนนะและก็มาจะมาคูณกับ bet bet ที่เราซื้อไปทุกคนนะ bet ที่เราได้เข้าฟรีหรือว่า bet ที่เราซื้อไปมันจะมาคูณตัวนั้นแทนนะครับทุกคนนะ ก็ แต่ก็นะหากว่ามันหากว่ามันลงมาให้เรื่อยๆหากว่ามันมีคอมโบให้ก็ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับทุกคนนะส่วนปั่นให้ลุ้นประมาณเข้าให้มันเข้าฟรีเนี่ยผมก็ถือผมรู้สึกว่า มันก็แบบเอ้ยไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะผมว่าผมว่ามันก็มาอยู่นะครับนะอ่ะก็ใครที่ลองเกมใหม่มาแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนนะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน เอ็นนี้สิ้นเดือนด้วยไงเดี๋ยวไว้เจอกันต้นเดือนเดือนหน้าวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะ ก็ใครที่แบบ ทำงานนะครับเงินเดือนของเรานะก็ save ได้ save นะครับทุกคนนะ <laughs> อย่าไปหมดกับของแบบนี้นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะทุกคนนะเตือนด้วยความหวังดีนะครับทุกคน โอเคไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย